กูกูเห็นพูดตั้งเยอะกูรู้แต่อยู่กันครบไอ้สัตว์ หันไปทีหลอดแดงคู่ไอ้เหี้ย
โอ้มึงบอกไม่ได้เล่นกูโดนปัด
location ศัตรูดิ
กูว่ากูว่ากูไม่เหมาะกับเจอของฟูฟูอ่ะที่เจอของฟูแล้วไม่เคยได้เล่นเลย
เมื่อกี้ก็ได้เล่นแล้วก็แค่ตอนนั้นเราโดนเฉยๆโดนเป็นแซนด์วิชเฉยๆเราต้องสู้ตีหลังแล้วตีขวาก็เข้ามาต่อ
ไอ้เหี้ยไอ้วงวงท้ายเวลามันนัวมันก็เป็นอย่างเฮ้ยเจอคน
กำลังนัวเลยวะโอ้ยโหกูปืนใหญ่แล้วกูครับ อุ้ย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  เอ้าสัตว์ <laughs> มีคนอยู่ข้างกูโอ้ยแล้วก็ติดสตันด้วยกัน โอ้ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอย่าด่ากูตกไอ้สัตว์
จะตายแล้ว
อ้าวเอ้ยพ่อมึงตายกวนอูเข้ามาตอนไหนเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
กูเข้าบ้านก่อนเลยกวนอูไปเข้าบ้านไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นกู
เฮ้ยอย่ามันเห็นดิหลบก่อนหลบก่อนไปมันเตอะไปมันเตอะไปตอนนั้นเลยอะ
ไป
ไปมันเตอะไปก่อนเดี๋ยวมันก็ลงแล้วนี่มันเป็นแปลงมาแล้วเอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วแป๊วแป๊วแป๊วพยายามมันเพื่อข้างล่าง
แม่งขอเกาะขอเลือดก่อนเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่ ออกดึงมันนี่ออก ทันปะ
ดึงโดนดึงโดนเฮ้ยมันไม่มีเกาะ
แม่กูตามอยู่นี่แม่ง
รอบหาเพื่อนมันไอ้เหี้ย
เฮ้ยอีกโอ้ยยิบเดียวเองไอ้สัตว์
อุ้ย กูรู้เหี้ยไม่เป็นไรแต่กูขอปั๊มยาก่อนกูโล
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้โทรบอกปอติ๊กตึงนี่มารับศพกูด่วนเลยครับอ๋อ แป๋วแป๋วกูโดนสองเนี่ยมารับมันดิ
เฮ้ยของกูอีกตัวหนึ่ง
โอ้มันเป็นทุบกูได้วะเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
ช่วยอยู่ช่วย อยู่ หนีหนี
ชิบหายแป๋วแยกกันก่อนเดี๋ยวมาโดนคู่
เนี่ยมันไม่ได้วะ
แปลงล่าง
เมื่อกี้มันไล่ฟันดีนะเหรอไอ้
เออ
เอ้ยอย่าปั๊ม
สัตว์มาดิ
เฮ้ยมันมีมันมีตัวตัวที่เป็น
ยาก่อนเนี่ยเฮ้ยแป๊วแป๊วแป๊ว อย่าให้มันได้กลับเออ
มาดิเหี้ย
โอ้ยเรากลายเป็นตีที่ชัยชนะเอ้ามันเกิดใหม่ไอ้สัตว์
กันไม่ได้หรอกน้องอันนั้นมันกันไม่ได้หรอก
เฮ้ยใครเข้าหลังกูวะโอ้โห เฮ้ย
ไอ้ที่เกมนี้มันต้องสู้
ไม่มันจะมีจริงๆไว้ตีขอบวง
ไปกลัวตายอะไรวะแม่งเกิดก็เกิดใหม่ได้
ใครยิงวะเอ้าไอสัตว์มีคนยิงกูอีเปียวไม่ได้ยิงสลิงสลิงใส่กูเมื่อกี้
ยิงกูยิงกูตัวกูสอง ตัวสอง เอาไอ้เหี้ยเจอคุณตี้กันนะหมีระวัง
มึงก็มาเล่นใกล้ๆกัน
โอ้ เพิ่นก็มาบอกกูจะคำว่าผมไม่ได้ยิงสลิงใส่กู
เอาใครจะไปรู้กูเข้ามาอย่างนี้
ว่าอยู่มันคือหัวเราะจักหน่อย โอ้ยมึงเอามันที่แป๋วมันไต่ไม่บนนะบอกปอบนี่นี่
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้แผลรีกูตกเลย
มีตี้หนึ่งอยู่ข้างบนนะยิงฟรีระวังด้วย
เฮ้ยนี่ข้างหลังนี่ปอเอ้ย
เฮ้ยมันหลุดปะนะ ตาย
เฮ้ยคนมาเฮีย
กูตกนะน้องกูตกนะน้อง โอ้ยรูนี่เหรอมาดิสัตว์ ตายแม่งคารูเลย
ออกมาชาร์จนิดหนึ่งไหม เดี๋ยวกูจะพุ่งเข้าไปไหม
รู้โอ้ย
ออกอันติก็ได้นะออกวงแคบขนาดนี้แล้วอะ
มึงเหรอตัวเขียวมึงเหรอตัวเอ้ยกูตีมันแข็งตัวได้วะ
เฮ้ยมีเกาะม่วงให้กูเล่นแล้ว เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวพวกมึงตัวหนึ่งเสื้อขาวซ้ายมือ
ใครวะ
มาให้มาแล้วมามา เฮ้ยกับกูตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
เอาทางออกก่อนแล้วกันเพราะเราอยู่ทางออกกันเยอะกว่า
สองตัวออฟอยู่กับออฟสองตัว
เออกูสองตัว
โอ้ เดี๋ยวเฮ้ยแม่งโอ้โหเรียกเรียกโซนลงเราว่ะเฮ้ยถอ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 ยอย่าสู้อย่าสู้เลย โซนที่ทำตายได้เลยเฮีย
เออถอยดีกว่าถอยดีกว่าออกออกมาออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยออกเพื่อนออกไอ้เหี้ยนั่นเอาอยู่เลยแต่ตอนนั้นจะตายแล้วกูช่วย
มา ของกูอยู่นอกวงแต่พวกมึงอะสู้ในวงไอ้สัสเอ้ยมันชุบเพื่อนว่ะนี่กูจะปล่อยมึงชุบเหรอ มาช่วยกูหน่อย
กูช่วยอยู่มั้ย
กูบล็อกมันอยู่นี่ เอาตัวเกาะโลก่อนนี่ข้างหลังนี่อีหาเย่นี่เอาเอานี่ก่อนนี่ก่อนมันจะปันติ
โอ้ยกูโดนแข็งกูโดนแข็ง
เฮ้ยไขวะ ตามมาออกตามมาแป๋วมันตามอยู่
อีกตัวอยู่ไหน
โอ้โห ปล่อยไหม
เออปล่อยก็ได้มั้งแล้วมีฝั่งนู้นนะระวัง
ทันปะ
กูกูซ่อมของก่อน
แป๋วแป๋วกูดึงกันละ
สลิงกูหมดว่ะเพื่อน สลิงกูหมด
โอ
อู้ทำไมมันทำอ้ย่างงี้วะ
โหเสียงอะ
เฮ้ยมันติดตึ้งกูมันติดตึ้งกูเว้ยดึงมันหน่อยดึงมันหน่อย กูดึงให้ละ หนึ่งสองสามพ่อมึงตายกูเตอะแน่เลยอ่ะ <laughs> โอ้ เฮ้ยทำไมมันตีโดนกูวะ
อุ้ย
โอ้ยเฮียแม่ง มันคือตึกหลายครั้งแต่ว่าโอ้โอ้วงนี้ฮิวไม่ขึ้นไปกันแล้วกู ขอนึกก็กูได้ยินดังตึกตึกตึกกูเลยถามตบแป้นพิมพ์บ่
กูเล่นปกติ ปกติไม่ได้ยินเสียงแป้นกูนะ
เออ
ไม่ได้เสียงแป้นไม่ได้เสียง
เฮ้ยไอ้หมีโดน
โอ้ยอันนี้อันตีปะโอ้โหไปใกล้ไปใกล้เดี๋ยวโดนด้วยกันเนี่ย ให้กูอิ่มคนเดียวก็พอกับท่ามัน
มีคนยิงมา ต่อเลยจ้ะ
เอาให้ตายก่อนทีละตัวนะเฮียวายกูโดนสองหนึ่งแน่เลยอะ
ตายแล้วตายแล้ว โดนที่อะไร
กูโดนขังไว้ในวงวะ
เฮ้ยอุ้ยกูแข็งแข็ง
เฮ้ยทำไมกูพุ่งไม่โดนวะ ปอปอในจังหวะนี้ชาร์จกินเต็มเลยเพื่อน
โอ้ติดน้ำอย่างเตอะ
โอ้ โอ้ยมันไม่ไม่ได้ไม่ขยับเลย
โอ้ลอย อะไรวะ กูกะว่ากูลงได้ปั๊บกูจะอันติฆ่าแม่งซะหน่อยเหี้ย
กูลงข้างล่างกันนะ
เอาไงหมี
ลง high ground ลงมาลงมา underground ก่อนเนี่ยมาฮิวก่อน เดี๋ยวแป๊บๆนี่รอชุบได้อยู่แป๊บนึงให้มันเขาสู้กันไปก่อน
เอ้ยชุบเลยชุบเลยชุบเลยมันไปไกลแล้วไปนู่น
เฮ้ย regroup regroup มาเบิ่งให้กูก่อน
โอ้โหเหี้ยมันมา
นี่ตีด
หมีกูชุบได้นะเอาปะกูชุบนะ
ชุบไปดิ ชุบไปดิเฮีย เพราะมันคือดงหลายใช่แม่ง
เหี้ยออกมันยิงฟรีออก
โอ้โหไม่ยิงกูสองทีตายเลยเหรอ สองสามที
อ๋องั้นมันน่าจะมี skill ยิงอันนั้นทะลุเกาะ
เชี่ย
เจมเจมพระดามันกูบาเลยอ่ะ
เออ
เชี่ยเลือดกูเกาะกูเลือดกูเต็มกูตายเลยสองที
นะเกาะไม่นับนับแค่เลือด
เออ
เชี่ยโกงจังอ่ะ
โอ้วงจะแดก
กดกดหัวกดหัวสองทีมึงก็ตายเลยเหี้ยปืนเหี้ยนั่นน่ะ
วงจะแดก เออสวดมนต์ อ๋อ โอ้ยหนึ่งหนึ่งนี่หว่าเฮีย
กูโดนกูโดนท่าเหี้ยอะไรแม่งลอยกลางอากาศโคตรนาน
โอ้ยดาบกูพังเฮียโอ้
เฮ้ยมีโอกาส
รถบ่มีน้ำมันอายหาเงินบ่ทัน ที่ไหนวะเมื่อกี้
รี reset ก่อนก็ได้นะให้เลือดเต็ม
นี่มันวงจรดาบใหญ่อะโอ้ถ้ามันมี ยักษ์เตอะนะกูจบเลยนะเว้ย
โอ้ยสบายถ้ามียักษ์เติร์วงยังใหญ่อยู่
โอ้แม่งไม่โดนไอ้สัตว์มันมีเจมมันมีเจมนั่นปะ
เฮ้ยอันติมา
นั่นตีกูไม่ได้ช่วยทำเฮียอะไรได้ประเด็น
เฮีย skin นี้เฮียหมีสวย
เฮียอันนี้คืออะไรต่างคนต่างแยกย้ายไปฟาร์มเหรอ
แม่งตามไอ้เฮียหมีอยู่แยกย้ายเฮียอะไรอะ
โอ้สิ่งกูหมดอีกแม่งกูกลายเป็นตัวพิการเลยอะ
ดีอยู่นะเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยเฮ้ยสวย
อืมสลิงแม่งก็หมดไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้พ่อมึงตายไอ้สัตว์
ขอทอง
อัปเกรดอัปเกรด
มันมันสลิงหมดแล้วกูก็กลายเป็นตัวพิการตอนนี้เนี่ยฮะ
โอ้ย ยิงเข้าเลือดเลยเฮีย
ใช่ยิงเข้าเลือดด้วย
ไม่แต่มันเดินอย่างนั้นแล้วยิงโดนอ่ะคือแม่นนะเว้ย
โอ้ สัตว์เอ้ยจะโดนล่อจนตายเนี่ย
โอ้ยเฮียมันโดนเดี๋ยวมันตีแล้วมันวิ่งมันตีแล้วมันวิ่งอ่ะ
มันมันมี skill แบบ slash แล้วมันจะนี้ไว้ยมันติดไฟฟ้าน่ะ
เล่นเป็นนะเนี่ยเพราะมันรอจังหวะด้วย
โอ้มึงดู
ดูดิทำไมทำไมเลือดหมีถึงลดวะทั้งที่มันอยู่ไกลอ่ะ
มึงเห็นไหมเจมมันอ่ะเจมเทพมันอ่ะ
โอ้โหเฮีย เอ้ยสวยก่อแตก
อืม
ขอขอได้ลำสักทีหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ข่วยสลิงมันแต่นะมันไรทำให้กูเกินเนี่ย
ได้เกาะเรื่อยๆได้เกาะเรื่อยๆแต่มันก็เลือดเต็มเรื่อย
ถ้ามันทับนะ หยาบอีก โอ้ยเฮียมันได้ปั๊ม
โอ้กูรำคาญเจมเทพมันวะแม่งไปการดวลดึงๆที่โคตรทรมานกูเลยว่ากูไม่มีของแค่สัตว์ ดูดิมันจ่อกูไปจ่อกูมากูจะตายหาเนี่ย
มันไม่รอให้มึงเออมันไม่มันไม่ตีมึงเลยแม่งเล่นไกลอะสัตว์ค่อยๆแซะค่อยๆแซะ
โอ้
ๆมันผ่านของไง
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้บอลตายพาดของซุปเปอร์แมน
โอ้
ไอวิเตอร์อยู่ข้างล่างคนเดียวเลยนะ
เอาไม่ได้หรอกเออ
โอ้ โอ้
โอ้
ข่วยมันเอาไปทิ้งกูทิ้งไปทิ้งนอ
ไอ้เหี้ย
เอาไว้จัดไปนอกวงกระทุบ
กวง
เอายอมเลย
โอ้โอ้
โอ้
ข่วยเอ้ยทำไมมันสวยอย่างงี้วะไอสัตว์เอ้ย
ไม่แต่ว่า
นี่สเต็ปดีสเต็ป
มัน